วิธีลบรอยตาปั๊ม ด้วย ไฮเตอร์ และ กระดาษทราย ไฮเตอร์ใช้สีอะไรก็ได้ครับ ใช้ได้หมดครับ กระดาษทรายใช้เบอร์หนึ่งร้อย เอ่อ จะใช้แกนไม้เล็ก แกนไม้ใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังก่อน เครื่องมือก็ไม่ได้มีอะไรมาก กระดาษทรายกับไม้ปัดฝุ่น ไฮเตอร์กับผ้าคีริ้ว แกนไม้เนี่ย ใหญ่เล็กเนี่ยใช้งานต่างกันยังไงก็คือ หน้าสัมผัสที่จะโดน แท่นซ่อมนะครับ หน้าสัมผัสเวลาใส่หนังสือลงไป ตัวแกนไม้เล็ก ก็จะกินเฉพาะหน้า อาจจะทำให้โดนหน้าสัมผัสพวกนี้น้อย ซึ่งจริงๆแล้วยังไงก็มีสิทธิ์โดนอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับถ้าเป็นหน้าใหญ่ก็จะโดนเยอะหน่อยก็เท่านั้น โดนไป ยิ่งนานวันก็ยิ่งคลาสสิก เพราะมันเป็นของที่ใช้งานนะครับ อ่ะทีนี้มาดู จะทำเพื่ออะไร จะทำให้เพื่อได้ผลลัพธ์อย่างนี้ครับ นี่คือที่ขัดแล้ว กับยังไม่ได้ขัด ตาปั๊ม และคราบเลอะก็จะหายไป จะสวยขาวอย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับ วิธีทำทำยังไงเดี๋ยวเราเริ่มจากไฮเตอร์กันก่อนนะครับ การใช้ไฮเตอร์นะครับ ถ้าหากว่ามีปก ห่ออันเดิมอยู่ ไม่จำเป็นต้องถอดปกออกนะครับดีด้วยซ้ำป้องกันปกได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการขัดกระดาษทรายต้องถอดนะครับ เพราะกระดาษทรายมัน โดนพลาสติกไม่ได้ ทีนี้ เวลาเรา ใช้ไฮเตอร์เนี่ยเราชุบแค่พอหมาด แล้วก็ เน้นย้ำที่ตรงนี้นะครับเน้นย้ำตรงจุดที่เป็นรอยตาปั๊มก่อน เมื่อจางสะอาดแล้ว จึงลูบทั้งหมดนะครับลูบทั้งหมดเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีปกห่ออย่างนี้ทำยังไง ก็ก็ทำเปลือยเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่า ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงเพราะว่า ไฮเตอร์เนี่ย หลายคนทำไม่เป็นแล้วชุบไปก็เกิดการเปียกพอเปียกเสร็จปุ๊บ เยิ้มแฉะ จริงๆแล้วอ่ะ ต่อให้มันเปียกนะครับมันก็ระเหยไว เพียงแต่ ก็อาจจะมีอาการบวมบ้างอะไรบ้าง ซึ่ง ซึ่งหลายคนคงไม่ถนัด แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถนัดจริงๆไม่เป็นไรครับ ให้เปลี่ยนไปใช้กระดาษทรายทีนี้ มันต่างกันยังไง เหตุผลก็คือการใช้ไฮเตอร์เนี่ยมันจะไม่กินเนื้อกระดาษเลย เนื้อกระดาษมันจะไม่โดนกิน แต่การใช้กระดาษทรายมันจะต้องมีกินเนื้อกระดาษไปบ้างไม่มากก็น้อย แต่เราก็กะได้เช่นกันว่าอยากจะให้มันโดนเนื้อสัมผัสกระดาษไปสัก เท่าไหร่นะครับ อ่ะมาลองดูกัน อืมผิด ใส่เสมอแล้วก็ยึดแน่นได้เลยนะครับ ไฮเตอร์ก็ใช้ผ้าธรรมดาเนี่ยครับชุบชุบบางๆหน่อย อาจจะใช้ผ้าก๊อซหรือเอ่อมันมันใช้ได้หลายอย่างครับลองลองดูแล้วกันแต่ก็ชุบไม่ต้องให้ เปียกโชก นะครับไม่ต้องเปียกมากพอเปียกพอหมาด แล้วก็เริ่มถู ไฮเตอร์จะใช้เวลาเสียเวลาเยอะ ผลของมันจะเป็นอย่างนี้ เอ่อ ข้อดีคือการที่ มันไม่กินเนื้อกระดาษ แต่ข้อเสียก็คือ ใช้เวลาเยอะแล้วก็ ทำงานยากกว่า เหนื่อยกว่า ถามว่าสะอาดกว่าไหมไม่สะอาดกว่า ถ้าสะอาดถ้าสะอาดกว่าต้องเป็นกระดาษทรายกระดาษทรายจะสะอาดกว่า มันให้ความขาวก็จริงนะครับให้ความขาวก็จริงแต่ริ้วรอยมันก็มี คือถ้าเอาความเนียนแล้วก็สู้กระดาษทรายไม่ได้นะ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธี การใช้กระดาษทรายกันบ้าง การใช้กระดาษทรายนี้ให้เรากะระยะนะครับว่า เราต้องการระดับไหน อันนี้เกิดจาก สันหนังสือ ที่มีลักษณะบิดเบี้ยว สังเกตนะครับ สันมันจะบิด พอสันบิดแล้วเนี่ย ด้านหน้ามันก็จะเอียงไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกัน เวลาเราวาง แบบนี้ มันก็เลย เกินบ้าง ล้ำบ้าง เราก็ต้องจัดเล่มมันนะครับเพราะว่าเรามีที่ ที่บีบอยู่แล้วเนี่ยถูกไหมเราก็จัดเล่มมันให้ให้ได้ มันไม่ตรงเราก็จัดให้มันตรงสิครับอืม เนี่ยพยายามจัดให้มันตรงที่สุดตามตามที่เรา ต้องการ อยากให้มัน กินมากกินน้อยแค่ไหนเราเลือกได้เลยครับ อืม อันนี้เดี๋ยวต้อง ไปทำนอกสถานที่หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นแล้วล่ะ สวัสดีครับ เจ เอ็น ที เนาะอะไรนะ ยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ อ่าเขาแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ สักครู่นะครับ ขอทำหน้าร้านเลยแล้วกันครับ ความยากง่ายมันขึ้นอยู่กับ รอยตื้นหนาจางนะครับ ตื้นก็ง่ายหนา ลึก ก็ยาก จางก็สบาย แต่ว่า มันก็ต้องทำอะครับถ้าเกิดอยากให้มันสวยงาม ไอ้แจ็คไม่มาเหรอ กำลังมา จำไม่ได้ว่าบอกไปหรือยังว่ากระดาษทรายใช้เบอร์หนึ่งร้อย อันเนี้ยเราจะทำ ก็ได้ไม่ทำก็ได้ เอ่อจะรูปสักนิดนึงให้สีมันเหมือนกันก็ได้ ทำให้เพื่อนๆน้องๆดู ครับ <coughs> เสร็จแล้วก็มาดูเทียบกัน ไฮเตอร์กระดาษทราย เนี่ยลักษณะการห่อปกที่เขา เขาตัดออกไปเลยจะไม่มีหุ้มตรงนี้ อันนี้นะครับถือว่า ค่อนข้างขัดยากนะเพราะว่า สียังเข้ม ใหม่ กลางๆมันเลยไม่ได้จางมากก็ขัดยากพอสมควรนะครับ แต่ก็ขัดได้ ส่วนรอยแบบนี้นะครับ รอยแบบนี้ เราจะทำให้มันลึกไปกว่านี้ก็คงไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นรอย ที่เกิดจาก อาจจะ อาจจะตอนที่จัดเก็บมันกระแทกมาบุ๋มลงไปอะไรอย่างเงี้ยมัน มันก็ต้องทำใจบ้างอะครับ ของมันเก่ามันนานแล้วแล้วเก็บไม่ดีมันก็มีโอกาสเสียบ้าง แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากมายเราแก้ไขได้ก็โอเคอะครับ ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอะงานจะยากจะง่ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับของที่มาด้วย ทำให้ยากหรือทำให้ง่าย แต่ บอกได้เลยว่าทุกอย่างทำได้หมด ทีนี้ก็ลองเปรียบเทียบเอาเอาเองแล้วกันว่าต้องการแบบไหนแบบ ไฮเตอร์หรือแบบกระดาษทราย แต่ เอาจริงๆความ ความที่ว่ามันกินเนื้อกระดาษไปมันสังเกตแทบไม่ออกอะครับเพราะว่าเนี่ยเปิดมาหน้ากระดาษมันก็ยัง คงเดิมอะเห็นไหม หน้ากระดาษมันก็ยังคงเดิม แทบแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่ถามว่าเปลี่ยนไหม มันกินเข้าไปแน่นอนกินเข้าไปประมาณสัก มิลหนึ่งได้มั้งครับอืมประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นมิลอ่ะมิลหนึ่งอ่ะได้ แต่อันเนี้ยไม่มีกินไปเลยเพียงแต่ว่า ก็ดูลักษณะสิ อันนี้ถ้าจะทำให้เนียนอย่างนี้ได้ไหม เหนื่อยครับ ได้ก็เหนื่อยเหนื่อยมากแล้วก็ แล้วก็ไม่ใช่รอยอย่างนี้ด้วยต้องเป็นรอยที่ค่อนข้างจางพอสมควรถึงจะใช้ไฮเตอร์แล้วแล้วเนียนนะครับอืมถ้าเป็นรอยใหม่ๆนี่โอ้โหโอกาสเนียนมียากมาก นั่นแหละครับ ก็ดูอ่ะแต่อันนี้ไม่ได้ขัด นี่ก็ไม่ได้ขัด ก็ขัดเฉพาะอันนี้นะอืม ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ขัดง่ายมาก อย่างเงี้ยมันเก่านานแล้วไง มันก็จะขัดง่ายขึ้นไป แต่ถ้าแบบเมื่อกี้ก็จะขัดยากนะครับอืมแต่ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้ใช้เวลาประมาณสัก เอ่อ หนึ่งถึงห้านาทีก็จบแล้วต่อเล่มนะต่อเล่มการขัดกระดาษทรายนะไม่ ไม่ได้ ยากมากมายนักหรอกอืมแล้ว เรามีแผ่นซ่อมด้วยใช้บีบใช้ จับมันก็ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นนะนะ ก็ สำหรับ เรื่องนี้ ก็เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว อย่างอื่น ก็ตามต่อไป ก็จะมีที่หนักใจอยู่ก็คือ คลิปที่สิบหกที่ว่าผมยัง ยังคิดไม่ออก แต่ทำได้ก็จะทำให้นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ